รับชมข่าวศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยภูมิกับกระผมอาทิตย์ตาทองผู้ช่วยป้องกันจังหวัดชัยภูมิครับ จังหวัดชัยภูมิเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นยุทธการพิทักษ์เมืองพญาแลพร้อมกันทั้งจังหวัดขานรับนโยบายรัฐบาล ในการที่จะระดมสรรพกำลังทุกหน่วยงานกวาดล้างยาเสพติด ซึ่งผลการปฏิบัติการในวันนี้สามารถจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดได้มากถึง 12 ราย ภายใต้การอำนวยการของนายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นายธงชัยโอฬารพัฒนาชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ พลตำรวจตรีสุจริตปานเล็กผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ นางสาวกาญจรัตน์เอียดทองใสปลัดจังหวัดชัยภูมิ ได้มอบหมายให้ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอทุกอำเภอบูรณาการตำรวจปกครองปิดล้อมตรวจค้นยุทธการพิทักษ์เมืองพญาแลพร้อมกันทั้งจังหวัดโดยมีผลการปฏิบัติแยกรายอำเภอดังนี้ครับ อำเภอบำเหน็จนรงค์ว่าที่เรือตรีธราทิพย์พหลพินโย นายอำเภอบำเหน็จนรงค์มอบหมายให้นายพนพงษ์คชพลปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงพร้อมด้วยสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอบำเหน็จนรงค์บูรณาการร่วมกับสภ.บำเหน็จนรงค์ดำเนินการปิดล้อมจำนวน2เป้าหมายในพื้นที่บ้านปะโคหมู่ 16 ตำบลบ้านชวน จับกุมผู้ต้องหาอายุ 47 ปีพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 1,042 เม็ด ยาไอซ์ 0.05 กรัม และอาวุธปืนสั้นขนาด .38 มิลลิเมตร 1 กระบอก และกระสุนปืนจำนวน 4 นัด มาที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นายเสกสรรสวัสดิ์ศรีนายอำเภอเกษตรสมบูรณ์สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอเกษตรสมบูรณ์บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านเป้าและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านเดือปิดล้อมตรวจค้น 2 จุด โดยจุดที่ 1 ในท้องที่สภ.บ้านเป้า ตรวจค้นบ้านเป้าหมายตามหมายค้นศาลจังหวัดภูเขียวพื้นที่บ้านดอนหันหมู่ 7 ตำบลหนองโพนงามจับกุมผู้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติด 1 ราย ตรวจยึดปืนสั้นไทยประดิษฐ์ 1 กระบอกพร้อมกระสุนปืน 12 นัด จุดที่ 2 ท้องที่สภ.บ้านเดือตรวจค้นบ้านเป้าหมายตามหมายค้นศาลจังหวัดภูเขียวพื้นที่บ้านโนนเห็ดไคลหมู่ 5 ตำบลโนนกอกจับกุมผู้กระทำความผิด 1 รายตรวจยึดยาบ้า 61 เม็ดอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์ 1 กระบอกและเครื่องกระสุนปืนจำนวน 4 นัด อำเภอคอนสวรรค์นายการกาญจนวงศ์สกุลนายอำเภอคอนสวรรค์ส่วนที่กำลังชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอคอนสวรรค์และตำรวจสภ.คอนสวรรค์ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหา1รายพร้อมของกลางยาบ้า3เม็ดอาวุธปืนสั้นแบบออโตเมติกพร้อมซองกระสุนจำนวน1กระบอก และกระสุนปืนขนาด9มิลลิเมตรจำนวน10นัด อำเภอคอนสารนายธินพลเฉลิมวสุธานายอำเภอคอนสารมอบหมายให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอคอนสารร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คอนสารตรวจค้นเป้าหมาย1เป้าหมายจับกุมนายศักดิ์มงคลหรือต่ออายุ21ปีพื้นที่ตำบลดงกลางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยของกลางยาบ้า347เม็ด ปืนแก๊ป1กระบอกและกระสุนปืนขนาด9มิลลิเมตรจำนวน1นัด อำเภอเนินสง่านางพัชนันผ่องผาดนายอำเภอเนินสง่ามอบหมายให้นายวิทยวัฒน์สวนจรูนปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เนินสง่าปิดล้อมตรวจค้นจับกุมนายอนุชาติหรือหนุ่มอายุ47ปีพื้นที่ตำบลรังงามอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน9เม็ดและนายชวลิตหรือต่ออายุ43ปีตำบลรังงามอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน40เม็ด ในพื้นที่อำเภอบ้านแท่นนายคมสันรองเมืองนายอำเภอบ้านแท่นมอบหมายให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอบ้านแท่นบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บ้านแท่นปิดล้อมตรวจค้น1เป้าหมายในพื้นที่หมู่7ตำบลสะพัง อำเภอบ้านแท่น จับกุมผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน1เม็ด ที่อำเภอภักดีชุมพลนางสาวอัชราอาสาสู้นายอำเภอภักดีชุมพลร่วมกับพันตำรวจเอกวรวุฒิเล็กสุนทร ผู้กำกับการสภ.ภักดีชุมพลบูรณาการตำรวจปกครองปิดล้อมตรวจค้น1เป้าหมายจับกุมนายเออายุ46ปีในพื้นที่ตำบลบ้านเจียงอำเภอภักดีชุมพลพร้อมด้วยของกลางอาวุธปืนแก๊ป1กระบอก มาที่อำเภอภูเขียวครับนายวรสิทธิ์พุทธจีบนายอำเภอภูเขียวมอบหมายให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านเพชร จับกุมผู้ต้องหาจำนวน1รายพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน20เม็ด มาที่อำเภอหนองบัวแดงครับนายสรวัตรสมลีนายอำเภอหนองบัวแดงมอบหมายให้ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองปิดล้อมตรวจค้น3เป้าหมายโดยเป้าหมายแรกจับกุมผู้ต้องหาอายุ38ปีในพื้นที่หมู่9ตำบลถ้ำบัวแดงพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน104เม็ดและอาวุธปืนไทยประดิษฐ์1กระบอกกระสุน3นัด เป้าหมายที่2จับกุมผู้ต้องหาอายุ31ปีในพื้นที่หมู่9ตำบลถ้ำบัวแดงพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน40เม็ดปืนแก๊ปชนิดไทยประดิษฐ์ไม่มีหมายเลขทะเบียนจำนวน1กระบอก และเป้าหมายที่3จับกุมผู้ต้องหาอายุ31ปีและผู้ต้องหาอายุ21ปีในพื้นที่หมู่7ตำบลถ้ำวัวแดงพร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน75เม็ด และที่อำเภอหนองบัวระเวตรวจค้น 2 เป้าหมาย สามารถคัดกรองนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา 4 ราย และที่อำเภอเทพสถิต คัดกรองนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาจำนวน 1 ราย รวมผลการปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นยุทธการพิทักษ์เมืองพญาแลวันนี้สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งสิ้น 12 ราย รวมของกลางยาบ้า 1,740 เม็ด ไอซ์ 0.05 กรัม อาวุธปืน 7 กระบอก กระสุน 27 นัด และนำผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาจำนวน 5 ราย ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ทางสายด่วนปปส.หมายเลข 1386 หรือ inbox เข้ามาทางเพจศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยภูมิ และที่สายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติหมายเลข 191 ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชัยภูมิได้ในคลิปถัดไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้ผมอาทิตย์ตาทองผู้ช่วยป้องกันจังหวัดชัยภูมิ สวัสดีครับ